กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังครับกับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับผมวันนี้กลับมากันในรูปแบบของ Tier List นะครับวันนี้ทำสองวันติดกันเลยวันก่อนทำ อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู ไป มาถึงตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่หลายๆคนชอบใช้เพราะว่าเป็นแผนที่ต้องมีกองหน้าตัวรุกกองกลางตัวรุกนะครับขออภัยพูดผิด ซึ่งก็เป็นอีกแผนแล้วก็ตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญในเกมรุกของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะแนะนำ ตัว ซี เอ เอ็ม นั่นเองนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยนะฮะลุยกันเลยตั้งแต่ตัวแรกก็คือทางด้านของ Tier S ซึ่งน่าจะเป็นตัวเดียวที่อยู่ใน Tier S นะตอนนี้นะครับ ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนที่แทรกแซง นะการเดินทางของดวงดาวดวงนี้ไปได้ นะครับแป๊บหนึ่ง มาไม่ครบรูปเฉยเลยครับ ซินดีซีดานนะครับตัวนี้เป็นตัว Prime Icon หนึ่งร้อยสิบสองนั่นเอง เจ เอส ผมว่าน่าจะยืนหนึ่งยืนตึงอยู่คนเดียวนะครับ ส่วนตัวต่อไป ที่เคยเล่นเคยเจอนะครับแล้วก็เก่งมากๆสำหรับผมก็คือ เปเล่นะครับ เปเล่เนี่ยแหละเปเล่ตัวแจกฟรีนี่แหละท่านผู้ชม ตัวนี้นี่แหละ ทั้ง Manager ทั้ง Head to Head ดีมากนะครับผมให้เขาอยู่ที่ A บวก ยังไม่ถึง S เพราะว่ามันยังมีบางจังหวะเรื่องการจบสกอร์การจ่ายบอลที่ยังไปไม่ถึง แรง S นะครับ ตัวต่อมานะครับ ฮาวิเอเลียสตัวนี้เป็นตัว Future Star ซึ่งมีหลาย ๆ อย่างที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น Agility Balance เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ เต็ม Ball Control เอ่อ Dribbling หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใครชอบเล่น ตัวที่มีความพริ้วนะครับตัวที่มีความพริ้วตัวนี้คือตัวหนึ่งที่ เล่นแล้ว บังคับแล้วมันไปตามมือมันไปตามนิ้วอ่ะมันไปตามนิ้วนะครับมันไปตามนิ้ว แล้วก็ ยิงแรงด้วย skill boost long shot อะไรพวกนี้นะครับ finishing เต็ม shot power หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นตัวที่เอาจริงๆนะผมว่าเวอร์เกิน เวอร์เกินค่าพลังเนี่ยเวอร์นะแต่ว่าเก่งจริงๆนะครับสามารถเอาไปเล่นได้แต่เอ๊ะ มันตัวลิเวอร์พูลนี่นะอ่ะไปอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ เอเลียสนะครับ จาก tier A ก็ลงไปสู่ E นะครับลงไปเลย ตรงนี้ ตัวต่อไป ตัวต่อมาก็คือ ทางด้านของเฟคีนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่า มันจะ A ก็ไม่ A นะ มันอยู่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเกือบจะลงไป B บวก แต่ว่า มันก็ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วสำหรับ Tier A นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ Tier A นะไฟคี คุณสมบัติเอาจริงๆก็คือตัวเขาอาจจะเล็กๆหน่อยนะเล็กๆหน่อยแต่ความคล่องตัว คือความคล่องตัวเนี่ยมัน ผมคิดว่ามันเยอะกว่าทางด้านของเอเลียตเพราะว่าตัวเขาเล็กกว่านะครับ พอค่าพลังมันพอๆกัน มันก็จะมีความคล่องตัวกว่าเนื่องจาก body เขาเล็ก body type เขาเล็ก ส่วน shot power เอ่อ finishing อะไรเนี่ยเหนือกว่าเอเลียตนิดๆนะเท้าก็โอเค High Medium กับ Work Rate นะครับ น่าสนใจตัวนี้ เอาไปเล่นกันได้ Manager เก่งครับ ตัวพวกนี้ Manager เก่งไม่รู้เป็นอะไร ครับ ซี เอ เอ็ม อ่ามาถึงตัวที่ ทุกคนน่าจะมีกันแทบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือ ริคาโดกาก้านะครับ ริคาโดกาก้าเนี่ย จริงๆมันควรจะอยู่ A แต่ผมขออนุญาตนะ ด้วย ด้วยความที่ผมคิดว่าเขาไม่ถึงอ่ะ ควรจะอยู่ B บวกอ่ะ ริคาโดกาก้าควรอยู่ B บวก เพราะอะไร หนึ่งเลยคือ เอ ไอ การหาช่องไม่ค่อยดี นะครับ สองคือหมดเร็วมาก นะครับ หมดเร็วมากนะผมให้ B บวกนะให้ B บวกนะ อ่า B บวกนะครับ อยากให้ทุกท่านนั่งฟังคลิปผมไปด้วยนะ ไม่ใช่ดูแต่เฉพาะรูปนะครับ เพราะบางคนงงว่าเอาทำไมเอาวางไว้เส้นตรงกลางอะไรอย่างนี้ กาก้า B บวก อันนี้ผมเล่นเองแล้วผมขายทิ้งไปแล้ว นะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่ การหาช่องหาอะไรค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดี อ่ะ อีกท่านหนึ่ง อันนี้ให้อยู่ใน โซน A เหมือนกัน นั่นก็คือเวนรูนี่อ้าว เฮ้ย มาแค่ครึ่งตัวได้ยังไงล่ะท่านเอ้ย มันมาครึ่งตัวเฉย เวนรูนี่ตัวนี้เนี่ย พูดกันตรงๆ คือมันมีความแข็งแกร่งในการ ในการไปกับบอลไถๆใครชอบเล่นแบบสายไถๆอ่ะ แม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แต่ว่าพอไถๆไปแล้วเนี่ย strength เขาเยอะ aggression เขาเยอะ รวมถึง ball control ก็ดี เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ finishing หนึ่งร้อยห้าสิบ shot power หนึ่งร้อยห้าสิบ long shot หนึ่งร้อยห้าสิบ volley หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด positioning หนึ่งร้อยสี่สิบ speed ต้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด speed ปลาย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คือตัวเนี้ยโดนมากับตัว ใน head to head ดูค่อนข้างที่จะโกงนะครับ เท้าเป็น สี่นะ สี่ ห้า ก็ลองไปเล่นดูคือตัวมันใหญ่ balance มันดีนะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะ ตรงนี้อยู่ที่ tier A นะครับ ตัวต่อมาขวัญใจชาวปืนใหญ่อาร์เซนอลคุกกี้ นะครับมาตินโอเดกาตัวนี้เป็นตัว เป็นตัว playmaker ชั้นดีเลยนะเป็นตัว playmaker ชั้นดี นะครับสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ปั้นเอาไว้ป้อนเพื่อนอะ ปั้นป้อนอะเพราะว่ามี skill playmaker ด้วยแล้วตัวนี้ใน manager ผมยังไม่เคยเห็นนะแต่ผมคิดว่า manager น่าจะดีสำหรับมาตินโอเดกา นะครับ shot power ก็เต็มหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันจะเป็นตัวกลางๆนะครับเป็นตัวที่ short passing long passing เยอะเพราะฉะนั้นผมจะให้อยู่ไว้ที่ B บวกนะครับ B บวกนะสำหรับโอเดกาตัวนี้นะครับตัวยูโรป้าแต่ถ้าใครชื่นชอบตัวที่เอาไว้ปั้นเพื่อนอย่างเดียวตัวนี้ตอบโจทย์นะครับตัวนี้ตอบโจทย์ นะครับ เคยเจอใน head to head อยู่ ตัวต่อไป ผมคิดว่าเมสซี่เนี่ยไม่ควรมาเล่น ซี เอ เอ็ม เก่งสุดเมสซี่เก่งสุดใน Manager นะครับตัว ซี เอ เอ็ม แต่ว่าพอเอาเข้ามาเล่นใน Head to Head แล้วมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว อีกตัวหนึ่งที่มันยังเล่นได้อยู่นะครับความคมกริบในการยิงยังมีแต่มีความเชื่องช้า นะครับมีความเชื่องช้าแล้วก็ ส่งบอลไม่ค่อยดีนักอันนี้ก็พูดตรงๆส่งบอลไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่ายังยิงคมอยู่ตรงนี้ผมให้ไว้อยู่ที่ A เพราะอะไรเพราะมันเป็นพามนั่นแหละมันเชื่อมฟรีมันเคมีฟรีนะครับ ให้ไว้ A แต่จริงๆมันอยู่ B บวกก็ได้แต่ผมคิดว่า มัน A ผมเคยเล่นนะเคยเล่นวิธีการวิ่งมันอ่ะมันดีวิธีการวิ่งหาช่องดียิงคมแต่มันช้าและอีกอย่างหนึ่งคือมันหมดเร็ว มันอยู่ประมาณนี้แหละ B บวกถึง A แล้วแต่คนใช้แล้วแต่แผนด้วยนะครับใครที่ชอบใช้แผนที่มันไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะ ก็ก็เหมาะสมก็เหมาะสมนะครับ ก็เหมาะสม สำหรับ เดนิสเบิร์กแคมป์ตัวลิเวอร์พูลอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจะให้ไปนะครับตัวนี้เนี่ย คนอาจจะมองข้ามไปกันเยอะแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเล่นได้และ balance ดีนะครับ ไม่ได้มีความแพงมากสำหรับคนงบน้อยใช้สอยอย่างประหยัด เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปั้นเพื่อนได้ยิงเองได้แต่ไม่ได้ดีทั้งหมดจะอยู่ในโซนแบบที่ balance กลางๆตัวนี้ขอไว้อยู่ที่ B นะครับออกขอไว้อยู่ที่ B นี่ ท่านนี้ นะครับ ไว้ที่ B คุณสามารถไปจับจองกันได้นะ ตอนนี้เลยนะครับสำหรับตัวต่างๆที่ผมบอกไปซีนาดีซีดานครบถ้วน อาจจะมีความช้าหน่อย แต่เวลาไปกับบอลเลี้ยงบอลเนี่ยดีเลย ถ้าอยากได้เร็วขึ้นมานิดนึงเปเล่แต่เสียที่รูปร่างแล้วก็การยิง อาจจะไม่คมเท่าซีดานในบางมุม บางมุมเนี่ยซีดานมันยิงได้เลย แต่เปเล่เนี่ยเวลายิงลูกเลี่ยนๆมันอาจจะไปติดมือโกบ้างนะครับ ไฟคีตัวนี้ตัวพริ้ว ใครชอบที่พริ้วๆก็สามารถเล่นได้ลูนี่แข็งแกร่งยิงไกล position ดี โอเดกาดเนี่ยตัวปั้นเพื่อนเป็น playmaker เดนิสเบิร์กแคมยิงคม หาตำแหน่งดีแต่ว่าช้าหมดเร็วนะครับ กาก้าหมดเร็ว วิ่งเร็ว และก็หาช่องไม่ค่อยตรงใจสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนอ่านไม่อ่านชื่อไม่ออกจริงๆนะตัวนี้อ่านว่าอะไร Riz เหรอ Riz หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ balance สำหรับคนงบน้อยสามารถใช้ได้ ความเร็วโอเค เหนือกว่าเบอร์แคมป์การยืนตำแหน่งดูดี พอๆกับโอเดกาดพอๆกับกาก้า แต่ว่าค่าพลังมันอาจจะลดลงมาน้อยหน่อยนะครับ ส่วนเอเลียสเนี่ยจริงๆอยู่ที่โซน A เลย พริ้วคมยิงแรง ความแข็งแกร่งมีแล้วก็วิ่งได้ทั้งเกมเอเลียสแต่ว่าพอดีมันเป็นตัวลิเวอร์พูลมันก็เลยอยู่ E เป็นธรรมดานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ ใครชื่นชอบอะไรยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่า เฮ้ย เป็นสตรีมเมอร์ยังไงมึงไม่เป็นกลางอคติกับทีม ดูปากนะฮะ ดูปากนัชชานะฮะ ผมเด็กผี โทษทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ